สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะสำหรับวันนี้นะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าเมย์นะคะจะมาทำคลิปนะคะเล่าประสบการณ์การทำจมูกนะคะของเมย์นะคะที่เพื่อนๆขอกันมาเยอะมากนะคะรวมถึงปรึกษาเมย์มาหลายช่องทางมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเมย์ก็เลยจะมาไขข้อข้องใจนะคะของใครหลายๆคนนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกของเมย์นะคะว่าทำจมูกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงคลิปวิดีโอนี้นะคะเมย์จะทำแยกนะคะเป็นซีรีส์เรื่องการทำจมูกให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีนะคะคลิปที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวนะคะทั้งก่อนและหลังการทำจมูกด้วยค่ะซึ่งคลิปนั้นนะคะก็ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจจะทำจมูกอยู่นะคะมากับคำถามแรกเลยนะคะที่ทุกคนถามมาเยอะมากเลยนะว่าตัดสินใจยังไงทำไมถึงไปทำจมูกนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เป็นคนที่คิดจะทำจมูกมาเลยนะคะมาก่อนเลยคือก่อนหน้านี้คือเป็นคนขี้กลัวตอนนี้จริงๆก็ยังขี้กลัวอยู่นะแต่ว่าแบบเหมือนพอพอได้เข้ามาแบบทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมานานมากอย่างเช่นเรื่อง beauty อะไรพวกนี้ต่างๆใช่ไหมคะพอมาถึงอยู่จุดนี้แล้วอ่ะมันก็จะเห็นคนอื่นที่เขาแบบหลายๆคนที่เขามีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็สวยขึ้นเรื่อยๆไอเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากสวยแบบเขาบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มมีความคิดที่อยากจะทำจมูกนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่คนหนึ่งเลยที่สามารถบิวเมย์ได้มากเลยนะคะก็คือคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยบิวเมย์มาแบบตั้งแต่เมย์สมัยเรียนนะคะสมัยเรียนมัธยมอ่ะคุณแม่เอ๋ยนะสาวเอ๋ยคือจะแบบบิวแล้วก็บอกว่าถ้าไปทำอันนี้เพิ่มนะไปทำจมูกเพิ่มนิดนึงนะคงจะดีอะไรเงี้ยไปทำตานิดหน่อยคงจะดีคงจะดีกว่านี้เยอะเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำเหมือนแบบมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้ไกลตัวมากแต่เพียงแต่ว่าใจเราต้านว่ามันมันน่ากลัวอะไรแบบนี้ค่ะเลยทำให้การตัดสินใจทำจมูกของเมย์เลื่อนเวลามาจนถึงแบบตอนแบบอายุยี่สิบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันที่ไปทำตัดสินใจไปทำคือเหมือนอยู่ดีๆก็เหมือนแบบนี่แหละคือเวลาที่เหมาะสมแล้วนี่คือช่วงเวลาที่ควรจะทำมากที่สุดแล้วก็เลยไปทำอะค่ะแบบแบบงงๆเลยอะแบบอยู่ดีๆก็เจอคลินิกนี้ชอบคลินิกนี้ไปหารีวิวดูไปถามพี่ที่เขาไปทำที่นี่มาแล้วก็จองเลยแล้วก็ไปทำแค่นั้นเลยค่ะง่ายๆซิลิโคนที่เมย์ทำมานะคะก็เป็นซิลิโคนตั๊กแตนค่ะหรือว่าใครๆเขาก็เรียกกันว่า Mantis นะคะอันนี้เป็นซิลิโคนของอเมริกาค่ะสามารถบิดได้นะคะแล้วราคาที่เมย์ทำมาอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะเพราะว่าเมย์ตะไบจมูกด้วยนะคะก็คือตะไบช่วงนี้ตะไบทำนะคะตะไบสันจมูกนะคะเพื่อให้เวลาที่มองตรงแบบนี้นะคะจมูกจะได้ดูมีสันมากกว่าเมื่อก่อนค่ะอย่างที่บอกค่ะเมย์เป็นคนขี้กลัวแบบขี้กลัวโอเวอร์มากโดนอะไรที่นิดหน่อยอ่ะคือร้องเหมือนคนจะตายขาดใจตายคือเป็นคนโอเวอร์จริงๆนะเป็นคนเยอะมากอ่ะเออเป็นคนรู้สึกก็รู้ตัวนะว่าตัวเองเป็นคนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลัวจริงๆอะทุกคนมันกลัวมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันทำอ่ะคือเหมือนเราตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำเพื่อความสวยเพราะฉะนั้นฉันต้องอดทนเหมือนใจข้างในลึกๆอ่ะเหมือนมันเป็นเรื่องจิตวิทยาเล็กๆนิดนึงนะคะในใจของเราที่เราเหมือนหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติเรากลัวอะไรเราจะต้องทำยังไงให้เราหายกลัวคือหลายๆคนจะมีวิธีแบบแตกต่างกันไปก็เหมือนกับจะทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษแต่ละคนก็ใช้วิธีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะใช้วิธีที่เหมาะกับตัวเองอะค่ะซึ่งของเมย์เนี่ยเมย์ก็ใช้วิธีแบบเหมือนคิดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าฉันอยากสวยฉันต้องอดทนไม่ว่ายังไงก็ตามต้องอดทนให้มากที่สุดและจะทำยังไงให้อดทนคือช่วงนั้นต้องบอกว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเมย์กำลังจะถอดเหล็กจัดฟันพอดีหลายๆคนที่ตามก็จะรู้นะคะว่าก่อนหน้านี้ไม่จัดฟันนะคะแล้วก็ไปถอดเหล็กจัดฟันพอดีแต่ว่าตอนถอดเนี่ยก็จะมีการขูดหินปูนเอยมีแบบเขาเรียกว่าทำความสะอาดช่องปากอะค่ะก่อนที่จะทำการถอดเหล็กจัดฟันออกมาจริงๆใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยคือบอกว่าปกติแล้วอันนี้พูดอย่างไม่อายเลย จริงๆแล้วเวลาไปทำฟันไม่ว่าจะขูดหินปูนอุดฟันหรืออะไรก็ตามอะไรแบบนี้ค่ะเมย์จะต้องมีคุณแม่ไปด้วยนะคือไม่ได้เอาคุณแม่เข้าไปนั่งด้วยเฉยๆนะทุกคนคือคุณแม่ต้องจับขาจับตัวเมย์ต้องจับอะไรสักตัวสักอย่างในตัวเมย์ให้เมย์รู้สึกว่าอ๋อแม่อยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้ไปไหนนะอะไรแบบเนี้ยเพราะเป็นคนขี้กลัวเบอร์แรงมากคือกลัวจนแบบหมอหมอทำฟันก็รำคาญตัวเองก็รำคาญแต่ทนไม่ได้จริงๆจนวันที่แบบวันก่อนไปจนวันที่เราจะต้องเตรียมช่องปากก็จะถอดเหล็กจัดฟันใช่ไหมคะเมย์ก็เลยตัดสินใจว่ามามีไม่ต้องไปนะหนูจะไปเองจะอดทนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าแบบลุยเองลุยเดี่ยวเลยค่ะแล้วก็แบบพยายามแบบนั่งท่องกันเหนือในหัวนั่งหาวิธีคือไปหาหมอฟันหลายรอบใช่ไหมคะก็แบบรอบแรกก็จะแบบลองคิดอยู่ในหัวว่าฉันต้องอดทนจะได้สวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ผลค่ะแต่มันก็ไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะก็เลยแบบว่าพยายามฟังเพลงที่คุณหมอเปิดแต่มันก็ไม่มันก็ไม่ได้รู้สึกช่วยอะไรขนาดนั้นนะคะจนวิธีที่สามอันเนี้ยช่วยเมย์มากจริงๆคือทำเพลงอยู่ในสมองเพลงที่ตัวเองชอบอะค่ะแล้วเป็นเพลงที่สนุกสนานอะคือตอนนั้นเราบอกเลยว่าคือทุกครั้งเนี่ยที่กลัวเมย์จะทำเพลงของ Bruno Mars จังหวะของ Bruno จังหวะท่าเต้น Bruno อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นึกถึงกับเมย์นึกถึงเสียง Bruno มันก็เลยทำให้หายกลัวไปจริงๆคือเรารู้สึกสนุกแล้วก็โฟกัสกับเพลงที่เราทำอยู่ในหัวมันเลยทำให้แบบเมย์ลืมไปว่าอ๋อนี่ฉันทำฟันอยู่นี่ฉันกำลังกลัวอยู่ปกติฉันกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นวิธีของเมย์นะคะถ้าเกิดใครมีวิธีที่ทำให้ตัวเองหายกลัวได้ก็มาแชร์กันได้นะคะมาในส่วนของวันที่ไปทำบ้างนะคะคือเราจะต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะได้ไปทำวันไหนวันที่เท่าไหร่กี่โมงใช่ไหมคะซึ่งเราจะต้องทำการจองกับคุณหมอไว้ก่อนทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำจมูกด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวจะหยิบยกไว้กับวิดีโอหน้านะคะก็ไปติดตามกับวิดีโอหน้าเนาะส่วนพอวันที่ไปนะคะพอเรารู้เนี่ยวันเวลาที่เราต้องไปใช่ไหมคะเมย์ก็แนะนำให้ว่าอย่าไปคนเดียวนะคะแนะนำว่าถ้าสามารถจริงๆให้เอาใครก็ได้ไปเป็นเพื่อนเราสักคนนึงนะคะแล้ววันที่ดูแลช่วงช่วงวันที่หนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มีคนอยู่ดูแลด้วยหรือถ้าเกิดจะอยู่ดูแลไปยาวๆได้เลยก็อันนี้ยิ่งดีนะคะคือไม่แนะนำให้ไปคนเดียวจริงๆเพราะโอเคบางที่อาจจะปกยาถึงขั้นยาสลบบางที่อาจจะปกแค่ยาชาแต่ว่ายาชาเนี่ยมันก็ทำให้เรามึนได้เหมือนกันนะคะอย่าลืมว่าเรานอนอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานแล้วเราก็เกร็งอยู่นานพอสมควรถึงแม้ว่าจะไม่ได้เวลานานมากก็ตามนะแต่มันก็ทำให้เราเบลอได้เลยทีเดียวนะคะวันที่เมย์ไปทำนะคะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะก็คือเมย์รู้อยู่แล้วว่าจะไปทำที่ไหนอยู่ตรงไหนก็คือต้องศึกษาเส้นทางก่อนใช่ไหมคะแล้วเมย์เอารถส่วนตัวไปใช่ไหมคะก็โชคดีที่มีเพื่อนไปด้วยนะคะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคสบายใจมีเพื่อนมีแฟนพาแบบเป็นคนพาไปอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้โอเคเราไม่ต้องลำบากเวลาเราขากลับอะไรอย่างเงี้ยเรามึนๆอย่างเงี้ยจะได้ไม่แบบไม่ต้องอันตรายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอขึ้นไปถึงคลินิกนะคะก็แจ้งเขาเลยค่ะว่าเราอะมาทำอะไรนัดไว้กี่โมงแล้วก็จะทำอะไรกับหมออะไรอย่างเงี้ยก็คือแจ้งไว้ให้หมดใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับคลินิกที่เมย์ไปทำเนี่ยเขาก็จะให้ใบมาค่ะเป็นเอกสารนะคะที่จะให้ดูว่าเราอ่ะจะต้องทำการเซ็นยินยอมค่ะคือในใบนั้นเนี่ยแล้วแต่คลินิกนะเมย์ไม่รู้ว่าคลินิกแต่ละคลินิกมันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าคลินิกที่เมย์ไปทำเนี่ยมันก็จะมีใบยินยอมใบเซ็นรับทราบว่าเราต้องต้องเสียเงินค่าทำกี่บาทแล้วทำอะไรบ้างอะไรพวกนี้ค่ะคือเราต้องใส่ใส่รายละเอียดแล้วก็รวมถึงเซ็นแล้วก็แนะนำว่าต้องอ่านให้ดีๆนะคะรวมถึงของเมย์เนี่ยก็จะมีสำเนา บัตรประชาชนไปด้วยนะคะที่ต้องยื่นให้เขาก็เซ็นคาดหน้าตัวเองไว้ให้ดีๆนะคะเซ็นแบบระบุไปเลยว่าทำอะไรที่ไหนวันที่เท่าไหร่คือระบุให้ชัดเจนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะส่วนวันที่พอไปทำใช่ไหมพอหลังจากที่เซ็นทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเมย์ก็เข้าไปนั่งค่ะแล้วก็แบบรู้สึกปวดฉี่ตอนนั้นเมย์รู้สึกปวดฉี่ก็เลยจะเดินเข้าน้ำแล้วพอจะเดินเข้าน้ำเขาก็เรียกพอดีว่าให้เข้าไปข้างในเตรียมตัวทีนี้พอเข้าไปเตรียมตัวเนี่ยของส่วนคลินิกที่เมย์ไปทำนะคะเขาก็จะมีแบบสามห้องแยกนะคะก็จะมีห้องนึงที่เป็นเหมือนห้องสำหรับแบบห้องพักฟื้นห้องเตรียมอะไรประมาณนี้ค่ะหรือห้องตัดไหมห้องอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องที่สำหรับการผ่าตัดโดยเฉพาะใช่ไหมคะแล้วก็อีกห้องนึงเป็นห้องสำหรับการเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าของแบบของคนที่จะไปทำเองค่ะห้องแรกที่เมย์เข้าไปใช่ไหมคะเมย์ก็จะต้องทำการล้างหน้าก่อนค่ะจะต้องไป clean หน้าก่อนก็คือเอาจริงคนที่จะไปทำวันที่ไปทำไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเลยค่ะทุกคนเพราะว่า anyway ยังไงก็ต้องไปล้างหน้าอยู่ดีสำหรับใครที่แพ้ง่ายอะไรพวกนี้คือเตรียมไปเลยค่ะเตรียมของที่ตัวเองต้องล้างหน้าเป็นประจำอยู่แล้วคือของส่วนตัวของตัวเองเตรียมไปได้เลยไปล้างหน้านะคะเสร็จแล้วพอล้างหน้าเสร็จเขาก็จะให้เก็บผมค่ะแล้วก็ให้ใส่เสื้อแบบว่าฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเสื้อปลอดเชื้อหรอคุณเมย์ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้มานั่งรอค่ะข้างหน้าห้องที่จะทำการผ่าตัดใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเรียกไปถ่ายรูปค่ะเพื่อขอทำการรีวิวนะคะแล้วก็เช็คว่าทรงจมูกตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วค่ะแล้วก็จะเจอคุณหมอแล้วแต่ตอนนั้นพูดจริงๆนะถ้าเกิดใครมาถามเมย์ว่าห้องเป็นยังไงบ้างเมย์จำไม่ได้เมย์รู้แค่ว่ามันเป็นสีขาวเพราะเมย์ตัดสินใจว่าถ้าฉันมองไปรอบๆฉันต้องกลัวแน่ๆฉะนั้นฉันจะมองแค่โฟกัสแค่ทางเดินและเตียงที่ฉันจะต้องไปนอนทำการผ่าตัดเท่านั้นพออะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้ว่ามีคนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแล้วก็ขึ้นไปนอนเลยและหลังจากนั้นพอขึ้นไปนอนใช่ไหมคุณหมอเขาจะเริ่มถามว่าอยากได้ทรงแบบไหนแล้วจมูกของเราเป็นยังไงบ้างคุณหมอเขาจะเริ่มจับจับดูจมูกว่าเนื้อเรายังไงบ้างฐานเดิมเป็นยังไงแต่ต้องทำอะไรบ้างเขาก็จะเริ่มแจ้งใช่ไหมคะอย่างเมย์อย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็บอกคุณหมอไปเลยว่าเมย์อยากทำแบบทรงไหนแต่ว่าไอ้ reference อันเนี้ยเมย์แนะนำว่าตัวอย่างของจมูกที่ตัวเองอยากได้อะขอให้เป็นของที่คุณหมอเขาเป็นคนทำนะคะผลงานของคุณหมอเขาเองมันจะทำให้คุณหมอเนี่ยเขารื้อฟื้นความทรงจำได้ว่าอ๋อนี่ฝีมือฉันอะไรเงี้ยจะทำให้ง่ายต่อการที่เราจะได้ทรงที่เราต้องการจริงๆมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะแบบเป็นเทคนิคนึงนะคะที่อยากให้ทุกคนดูแต่ anyway มันต้องดูที่พื้นฐานของจมูกแต่ละคนด้วยนะคะว่าสามารถทำได้หรือไม่ได้แค่ไหนนะคะอย่างเมย์ก็คุณหมอแจ้งเลยว่าจะต้องตะไบจมูกเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยช่วงเนี้ยสันจมูกอ่ะคือเป็นคนสันจมูกใหญ่มากมันใหญ่มากทำใหญ่มากคือต้องตะไบเยอะมากจริงๆคุณหมอแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะก็เลยอ๋อรู้แล้วว่าฉันจะต้องตะไบนะคะก็คือเตรียมใจมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วนะคะคุณหมอเขาก็จะเริ่มเตรียมตัวค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณพยาบาลเขาก็จะให้ลูกบอลเมย์มาสองอันค่ะทุกคนให้ลูกบอลมาสองอันแล้วเราก็ตอนนั้นอะคือบอกตรงว่าบีบจนแบบมือจะล็อกอะบีบแบบ บีบจริงๆก็คือกลัวมากคือแบบฉันจะต้องไม่กลัวฉันไม่กลัวเสร็จแล้วอ่ะคือคุณหมอเขาเปิดเพลงนะทุกคนแต่มันไม่มันเป็นเพลงแบบช้า อะไรอย่างเงี้ยมันไม่คึกไง <laughs> ไม่คึกในจิตใจแล้วก็ทำเพลงบรูโน่เหมือนเดิมค่ะทำในหัวเลยค่ะแต่ของเมย์คุณหมอเขาจะแจ้งตลอดเวลาว่าจะทำอะไรแล้วนะมันจะเจ็บไม่เจ็บแค่ไหนอะไรเงี้ยคุณหมอเขาจะบอกตลอดอะไรเงี้ยค่ะจุดแรกที่ทำคือฉีดยาชาค่ะเมย์ตอนทำอ่ะรู้สึกตัวตลอดเวลานะคะไม่ได้หลับนะคะฉีดยาชาจุดแรกคือปลายจมูกค่ะคุณหมอก็แจ้งเลยว่ามันจะเจ็บหน่อยนะตอนนั้นเราก็ร้องเพลงค่ะร้องเพลงอยู่ในหัวพอคุณหมอฉีดผมไม่เจ็บแล้วคือตอนนั้นเมย์ไม่เจ็บจริงๆนะคือไม่รู้สึกเลยว่ามันเจ็บอะคือมันไม่เจ็บจริงๆอะนะตอนนั้นอะคืออาจจะเป็นเพราะเราเตรียมใจไปแล้วด้วยแล้วก็ เรามีวิธีแก้ไขปัญหาจุดขี้กลัวของเราได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบความเจ็บมันลดน้อยลง อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่อยากให้ทุกคนโฟกัสนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สำหรับคนที่กลัวมากๆอย่างเงี้ยเวลาไปทำมันจะสบายใจมากขึ้นด้วยค่ะเสร็จแล้วคุณหมอเขาจะเริ่มทำค่ะว่าจุดนี้นะฉีดจุดนี้นะพักเดี๋ยวจะพักกี่นาทีเพื่อให้ยาชาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลองมาจับดูว่าเราชาหรือยังแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มทำค่ะพอเริ่มทำเนี่ยเอาจริงๆนะเมย์ไม่รู้นะว่าเขาใส่ซิลิโคนไปตอนไหนแต่เมย์รู้แค่ว่าเขาตะไบจมูกเมย์เยอะมากจริงๆคือเมย์ผ่าตัดจมูกสองข้างนี้ใช่ไหมคะรูจมูกสองข้างเลยเพราะว่าจะต้องทำการตะไบอย่างนี้ใช่ไหมคะมันเหมือนเวลาเราตะไบเล็บอะค่ะแล้วเขาจะใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ คือมันดังก้องอยู่ในหัวอย่างนี้จริงๆนะคืดคาดคืดคาดอยู่อย่างนี้เลยอะจริงๆแล้วตอนนั้นคุณหมอเขาก็แจ้งแล้วว่าเลือดจะออกเยอะถ้ามีเลือดหรือของเหลวที่รู้สึกก็คือให้กลืนไปเลยตอนนั้นอะก็คือเลือดตัวเองเยอะเวอร์แบบกลืนเยอะมากคือรู้เลยว่ามันรสชาติเป็นยังไงอะทุกคนคือแล้วคุณหมอเขาก็ตะไบอย่างเงี้ยตะไบแต่คือมันไม่ถึงขั้นแบบหน้าโยกอะไรขนาดเนี้ยมันก็จะโยกแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอทำเสร็จแล้วคุณหมอเขาจะบอกว่าอ่ะหมอใส่ซิลิโคนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวหมอเขาดูทรงก่อนนะหมอเขาก็เริ่มจับจับทรงฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณหมอก็จะเช็คทุกด้านเลยนะของเมย์เช็คแบบอย่างเงี้ยเช็ครอบด้านเลยแล้วก็มองด้านบนอะไรเงี้ยให้เรานั่งด้านข้างดูซิเป็นยังไงใต้ล่างด้านบนแล้วคุณหมอเขาจะเริ่มปรับอะไรเงี้ยจับจับค่อยๆทีละนิดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเมย์ก็เย็บปิดเสร็จแล้วก็เสร็จเลยค่ะไอตอนเสร็จนี่แหละค่ะทุกคนคือมันมึนมากเลยอะพอลุกออกจากเตียงคือมันมึนมากเลยจริงๆนะมันมึนแบบงงอะแล้วก็แบบเดินไม่อยู่จนพี่พยาบาลที่เขาแบบคอยจับไหล่เมย์ฝั่งเนี้ยไว้ตลอดเวลาคือต้องไปคอยจับอะแล้วเปิดประตูให้แบบค่อยๆเดินนะใจเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดินออกข้างนอกแล้วเมย์ก็นั่งแบบมึนไปเลยอะมึนจริงๆนะคะแบบมึน ไปเลยอะเอองงไปเลยอะก็เลยแบบพอหลังจากทำเสร็จใช่ไหมก็คือกลับบ้านได้รับยาแล้วก็กลับบ้านได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราจ่ายเงินตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เซ็นใบรับรองแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเขาของคลินิกเมย์เนี่ยก็จะไม่มีใบเสร็จให้นะคะเพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยไม่มียืนยันมาให้ดูนะคะว่ามันเป็นใบเสร็จลักษณะแบบไหนนะคะจากนั้นแบบเมย์ก็ลงแล้วก็กลับบ้านตามปกติเลยค่ะพอตอนที่ทำเสร็จใช่ไหมคะก็คือเมย์มึนไปเลยนะคะแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะคะเที่ยวกับเมย์ภาคสามนะคะอันนั้นก็เป็นคลิปที่เมย์ vlog ไว้ให้ดูนะคะทั้งหมดสิบแปดวันหลังจากการทำจมูกของเมย์นะคะนับตั้งแต่ทำเสร็จทันทีนะคะก็คือให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดเลยไอ้บางวันเนี่ยก็จะมีให้ดูแบบทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าการทำจมูกหนึ่งครั้งเนี่ยแต่ละวันในการทำจมูกค่ะหนึ่งวันอ่ะมันเปลี่ยนตลอดเวลานะคะเช้าอาจจะเป็นแบบบวมเวอร์กลางวันอาจจะดีขึ้นแล้วก็ตอนเย็นอาจจะหายบวมไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งต้องบอกก่อนตั้งแต่แรกนะคะคนที่ทำมาแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยเมย์ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะสำหรับคนที่เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆมันมันยังบวมมากอยู่แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นปกติที่เมย์ทำคลิปวิดีโอเที่ยวกับเมย์ภาคสามวันนั้นไว้นะคะเพราะเมย์อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูไว้ตัวเองไม่ได้เป็นคนเดียวนะคะที่ตัวเองบวมที่มีอาการบวมหรือแบบเจ็บไอนอนแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยอยากให้รู้ว่าทุกคนนะคะแทบทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาฟื้นตัวของแต่ละคนเนี่ยแล้วแต่สุขภาพร่างกายของแต่ละคนเลยแล้วก็เมย์ตั้งใจทำคลิปนั้นไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคนที่ทำจมูกจริงๆเลยนะโดยเฉพาะคนที่ทำจมูกเพราะวันที่เมย์ทำอ่ะมันเป็นความรู้สึกของเมย์จริงๆนะที่ทำคลิปนั้นออกมาเพราะว่าตอนเมย์ทำอ่ะเมย์ไม่มีคลิปแบบนี้ดูไงคะเมย์ไม่รู้ว่าเขาบวมกันแค่ไหน ทุกๆวันตลอดเวลาเขาบวมกันมากน้อยแค่ไหนเขาบวมขนาดอย่างที่เมย์เป็นไหมเขาจิตตกแบบที่เมย์เป็นหรือเปล่ามันเลยทำให้เมย์รู้สึกว่าเมย์อยากจะทำคลิปนั้นออกมาเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้ชมกันจะได้รู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีเมย์เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่กว่าจะสวยได้ก็ต้องยอมบวมยอมหน้าแบบก็ต้องยอมแบบจิตตกไปหนักเหมือนกันค่ะซึ่งหลังจากทำมานะคะคือต้องบอกเลยว่าเมย์ไม่อยากนอนซมพอมาถึงบ้านใช่ไหมคะเมย์ก็แบบรู้สึกแย่บอกตรงว่าตอนนั้นรู้สึกแย่เหมือนมันหนักมันหน่วงมันรู้สึกไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยก็เลยเกิด moment หนึ่งขึ้นมาคือคือ call หาเพื่อนทุกคนค่ะคือ video call หาเพื่อนทุกคนเลยค่ะแล้วก็แบบฮัลโหลฮัลโหลอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ส่ายหน้ามากมายนะคะแต่ว่าเดินวนทั่วบ้านเลยเดินวนไปเรื่อยๆเมย์ไม่ยอมนอนอยู่นิ่งๆเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบมาถึงตอนแรกแล้วก็ไปนอนค่ะแล้วก็แบบเหมือนตัวเองจมอ่ะเหมือนตัวเองซมแล้วก็ลุกไม่ไหวไม่มีเสียงพูดอะไรเลยแล้วมันยิ่งรู้สึกแย่แล้วก็ down ไปเรื่อยๆเพราะแบบในขณะที่เพื่อนไปนั่งทำกับข้าวนี่ก็หันไปมองไม่ได้เอียงหน้าไปมองก็ไม่ได้อะค่ะได้แต่แบบหางตามองอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคก็เลยแบบลุกขึ้น call หาเพื่อนทุกคนที่สามารถจะ call ได้นะ moment นั้นก็เดินเดินเดินทั่วบ้านเลยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นแล้วมันได้ผลจริงนะคะแต่ว่าเดินเนี่ยเดินเบาๆเดินช้าๆนะคะแล้วก็อย่าหันรุนแรงนะคะอย่างที่บอกค่ะหลังจากการทำใช่ไหมคะทำจมูกมาแล้วเนี่ยต่อมามันไม่ใช่เรื่องของคุณหมอเขาแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องการดูแลตัวเองของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราดูแลตัวเองแล้วใส่ใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนในบางคนนะคะเขาก็แค่งดของแสลงบ้างหรือแบบยังออกกำลังกายบ้างหรือรีบกลับไปทำงานอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ว่ากันเพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะที่จะต้องไปรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยใครหยุดได้แค่ไหนคือหยุดได้แค่นั้นแต่ว่าเมย์แนะนำจากใจเลยจริงๆนะคะที่อยากจะให้ทุกคนอ่ะหยุดพักให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าหยุดพักได้เจ็ดวันคือหยุดเลยค่ะแต่อย่างต่ำก็อยากให้หยุดสักประมาณห้าวันอย่างน้อยนะคะเพราะว่าช่วงหนึ่ง สอง สามวันแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันค่อนข้างบวมมันก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะคะแล้วก็วันที่หนึ่ง สอง สามของเมย์ที่เมย์เขียนไว้นั่นคือหลังจากการทำหนึ่งวันนะคะเพราะว่าคุณหมอนะคะเขาเป็นคนบอกว่าให้นับแบบนี้นะคะวันรุ่งขึ้นหลังจากการทำนะคะก็จะนับเป็นวันที่หนึ่งค่ะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะพอหลังจากทำจมูกใช่ไหมทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานง่ายๆที่เราจะต้องงดแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนี่ก็คือจะต้องนอนหมอนสูงไม่นอนตะแคงถูกไหมคะแล้วก็งดของแสลงแอลกอฮอล์ต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าในกรณีการดูแลส่วนแต่ว่าในกรณีการดูแลตัวเองของเมย์นะคะอันนี้เฉพาะของเมย์นะคะอันนี้เมย์บอกจริงๆว่าถ้าเกิดใครสามารถทำได้ก็อยากจะให้ทำนะคะคือเมย์งดของแสลงค่ะแต่ว่าของแสลงของเมย์เนี่ยเมย์ไป search หามานะคะเมย์ก็ไปเจอนะคะในเว็บนะคะแล้วเขาก็เขียนบอกว่าในแง่ของคุณหมอคุณหมอเขาจะหมายถึงว่าของแสลงคือเนื้อสัตว์ทุกชนิดหมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่างค่ะปลาทุกชนิดคืองดห้ามโดยเด็ดขาดแล้วก็อาหารทะเลทุกชนิดห้ามโดยเด็ดขาดของหมักของดองแอลกอฮอล์คือห้ามแล้วก็มันห้ามอีกเยอะค่ะข้าวเหนียวแตงโมชะอมอะไรแบบนี้คือห้ามเยอะมากแล้วเมย์ก็เลยงดจริงๆค่ะและถามว่าตอนนั้นกินอะไรอะถ้างดเบอร์นี้เนื้อสัตว์ก็ไม่ได้กินเลยกินเหมือนคนกินมังสวิรัตินะคะทุกคนเมย์กินผัดผักผัดผักที่ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่หอยนางรมเพราะสองอันนี้หมักจากของที่ทำจากทะเลเมย์ก็งดด้วยนะคะแล้วก็เอาง่ายๆค่ะกินอาหารยิ่งกว่าโรงพยาบาลค่ะคือจืดเวอร์แล้วก็กินต้มจืดที่เหมือนกับต้มจืดไม่ใส่ไข่ใช่ไหมคะห้ามใส่ห้ามกินไข่ด้วยใช่ไหมคะก็คือต้มจืดไม่ใส่ไข่ต้มจืดแบบเหมือนน้ำเปล่า ทุกคนกินกับข้าวต้มนะคะที่แบบไม่ต้องเคี้ยวอะแค่แบบกลืนก็กินได้เลยส่วนน้ำอะเมย์ก็ทานแต่น้ำเปล่าที่เป็นน้ำอุ่นด้วยนะคะเมย์ดูแลตัวเองแบบมากนะคะทำทุกอย่างเพื่อให้แบบปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ล้างหน้าไม่ได้อยู่แล้วคุณหมอเขาห้ามล้างหน้ากี่วันคือเมย์ไม่ล้างเลยนะสิบแบบสิบแปดวันคือไม่ล้างคือไม่ล้างจริงๆไม่แตะเลยแล้วก็ใช้ทำความสะอาดหน้าผ่านจากน้ำเกลืออย่างเดียวซึ่งแน่นอนว่าน้ำเกลืออย่างเดียวมันไม่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้แบบสะอาดเกลี้ยงเกลาแน่นอนนั่นก็เลยเป็นปัญหาค่ะต่อมาที่ทำให้ต้องรักษากันต่อมาก็คือปัญหาผิวที่เกิดจากการที่ไม่ได้ล้างหน้านั่นก็คือผิวแบบแห้งตึงไม่โอเคผิวแบบรูขุมขนกว้างขึ้นสิวขึ้นสิวแบบทุกอย่างสารพัดสารเพมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวรักษาส่วนนี้ไว้หลังจากที่เราสามารถล้างหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่อยากจะเตือนไว้นะคะว่าไม่ต้องตกใจถ้าเกิดอยู่ดีๆทำจมูกไปแล้วอยู่ดีๆสิวขึ้นหรือหน้าแย่ลงนะคะเราจะต้องไปดูแลหลังจากนั้นค่ะและต้องบอกเลยว่ายอมรับเลยตรงๆนะคะที่บอกอ่ะคือวันที่สองอ่ะเมย์อ่ะนอนร้องไห้เลยทุกคนคือเมย์เครียดมากเมย์กังวลมากคือเหมือนทุกอย่างเรานั่งนอนอยู่คนเดียวคนแล้วมันก็อยู่ในภวังค์ที่เหมือนแบบฉันขยับอะไรไม่ได้เลยอ่ะฉันต้องอยู่อย่างเงี้ยฉันเอียงคอก็ไม่ได้ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนที่เมย์ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆอ่ะคือเมย์ใช้วิธีอย่างเงี้ยนะคือคำๆแบบเนี้ยเพื่อจะหากล้องอ่ะว่ากล้องอยู่ตรงไหนเพราะหันไปมองไม่ได้เพราะเอียงคอแบบนี้ไม่ได้ยกเว้นคือต้องลุกมาแล้วก็ค่อยๆหันแล้วก็ค่อยไปหยิบอย่างเงี้ยเท่านั้นอ่ะถึงจะหยิบกล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันเลยทำให้เมย์อ่ะช่วงเวลาที่บางทีมันบวมมากๆเมย์อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วก็ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะแต่ว่าบอกตรงว่าตอนนั้นคือร้องไห้ร้องไห้นอนร้องไห้คนเดียวว่าฉันจะทำทำไมวะฉันต้องมานั่งทรมานแบบนี้ทำไมฉันทำเพื่ออะไรตอนนั้นทรงจมูกมันก็ไม่เห็นมันโด่งขึ้นจริงๆหรอมันจะสวยหรอตอนนั้นเมย์ไม่เห็นเลยนะว่าตัวเองสวยขึ้นหรอตัวเองมันทำมาแล้วมันจะดีหรอตัวเองจะเปลี่ยนไปจริงๆหรอแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีจริงๆหรอคือเครียดกังวลเป็นตุเป็นตะแล้วก็แบบต่อจากนี้ฉันเล่นอะไร extreme ก็ไม่ได้แล้วดิฉันจะแบบซนแบบกระตู้รู้แบบบ้าบอเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วดิจะไปแบบหอมแบบหอมแก้มแม่ขยี้จมูกอะไรก็ไม่ได้แล้วดิคือทุกอย่างชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิงอะค่ะมันก็เลยทำให้เมย์รู้สึกเหมือน fail มากแล้วบวกกับมันบวมจัดอะค่ะทุกคนแล้วมันไม่เห็นทรงจมูกอะมันไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำไปมันดีไม่ดีอะคือมันก็ยิ่งเครียดมันก็เครียดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะจนพอคืนนั้นตื่นขึ้นมาก็เลยรู้สึกแบบว่าเอาวะคือเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้อยู่แล้วอะในเมื่อทำมาแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดแล้วต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เราสวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พอเริ่มหายแล้วค่อยไปพัฒนาส่วนอื่นแทนทำให้เราจะได้ดูสวยขึ้นดูดีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เมย์แบบ get better มากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยค่ะน้องๆหลายคนนะคะหลังจากคลิปนะคะเที่ยวกับเมย์ภาคสามออกไปเนี่ยหลายคนเนี่ยทักเมย์มาหลายช่องทางมากนะคะว่าเครียดว่ากังวลไม่รู้จะทำยังไงดีกลัวว่าทำไปแล้วจะดีไหมบางคนก็ทำมาแล้วเกิดอาการต่างๆมากมายก็เครียดนะคะเพิ่งบอกตรงนี้เลยว่าอยากให้ดูคลิปเที่ยวกับเมย์ภาคสามนั้นนะคะไว้นะคะแล้วก็คิดไว้เสมอว่าอย่างน้อยก็มีพี่คนนึงนะมีเมย์คนนึงนะที่ก็ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายกับตัวเองเหมือนกันเนี่ยมาจนทุกวันนี้ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีแล้วที่ทำนะคะก็ทำให้ทุกวันนี้คือรู้สึกดีมากถึงแม้ว่าเอาจริงๆนะสิ่งหนึ่งที่บอกเลยนะว่าคนที่ทำพอทำมาแล้วมันจะรู้สึกแบบนี้ค่ะหนึ่งคือลืมตัวค่ะว่าตัวเองทำจมูกมาเพราะมันไม่รู้สึกเลยค่ะทุกคนมันเหมือนจมูกจริงเรามากยกเว้นเราจะไปจับไม่รู้สึกหนักไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็เหมือนกับส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเลยสองคือ ทำมาแล้วค่ะ ตัวเราเองจะมองไม่ค่อยออก ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่มีสันจมูกอยู่แล้ว มีจมูกอยู่แล้วพอจะมีอยู่แล้วค่ะ เป็นมีจมูกมีทรงอยู่แล้วอะทำมาแล้วอะจะมองตัวเองไม่ค่อยออกว่าเปลี่ยนหรอจริงหรอโด่งขึ้นหรออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเมย์เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะทุกคนไม่เป็นนะคะเมย์ก็ไม่ตกกังวลว่าทำทำไมวันนี้ทำแล้วก็ไม่เปลี่ยนทำมาแล้วก็ไม่เห็นจะโด่งขึ้นเลยทำมาแล้วก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยสรุปพอถ่ายรูปออกมาเท่านั้นแหละทุกคนโหถ้าฉันทำโด่งวันนี้นี่เอดิ้นแล้วนะเนี่ยนี่คือความคิดของเมย์นะเลยทำให้รู้สึกเปลี่ยนไปเลยว่าอ๋อเราอาจจะมองตัวเองว่าไม่เปลี่ยนเจนมากเลยค่ะว่าแกเปลี่ยนไปมากเลยตอนนี้จมูกแกโด่งโด่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลนะคะรอให้มันยุบผ่านไปสักเดือนกว่าๆเป็นต้นไปนะคะแล้วค่อยไปถามคนรอบข้างให้คนรอบข้างเขาทักว่าดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะต้องทำยังไงต่อไปค่ะต่อมานะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่คนที่ทำจมูกมาแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกคิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีกับส่วนนี้นั่นก็คือตอนแกะเฝือกจมูกหรือพลาสเตอร์ที่ล็อกจมูกของมาในช่วงวันแรกๆค่ะจะแกะออกมายังไงดีวิธีการแกะของเมย์นะคะเมย์ก็มีบอกไว้แล้วในคลิปเที่ยวของเมย์ภาคสามเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ก็จะบอกอีกเหมือนกันนะคะก็คือให้ใช้น้ำอุ่นนะคะกับ cotton bud นะคะในการชุบน้ำนะคะไม่ต้องชุ่มมากนะคะเพราะถ้าชุ่มมากมันอาจจะไหลลงมาที่แผลได้อันนี้ต้องระวังแต่ว่าให้ชุบนะคะแบบน้อยๆไม่ต้องชุบมากนะคะแล้วค่อยๆเช็ดนะคะขอบด้านข้างนะคะด้านข้างของพลาสเตอร์ของเฝือกก่อนนะคะทีละนิดนะคะแล้วตอนแกะแนะนำว่าให้แกะสองข้างแล้วดึงลงมาพร้อมกันแบบเบามือที่สุดนะคะเพราะว่าการแกะอย่างนี้นะคะมีสิทธิ์จะทำให้ตัวเองเนี่ยจมูกเบี้ยวได้อันนี้พูดจริงไม่ได้ขู่นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยมันมีสิทธิ์เลยนะถ้าเกิดดึงรุนแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นค่อยๆดึงนะคะระวังระวังมันมีส่วนทุกอย่างเพราะอย่าลืมว่าซิลิโคนยังไม่ติดกับเนื้อเรานะคะเพราะเราต้องแกะภายในวันที่แบบบางที่ก็สามวันบางที่ก็ห้าวันบางที่ก็เจ็ดวันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่อยๆแกะนะคะใจเย็นที่สุดแล้วบางคนก็บอกโหถ้ามันน่ากลัวขนาดนั้นไปรอพร้อมกับตัดไหมทีเดียวได้ไหมคะ no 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 ถ้าเกิดเขาบอกให้แกะวันที่สามแล้วไปตัดไหมวันที่เจ็ดน้องจะรอเน่าเหรอคะอันนี้คือคำพูดของเพื่อนที่ว่าเมย์มานะคะเพราะว่าเมย์ก็ถามคนถามนั้นเหมือนกันค่ะแล้วก็โดนเพื่อนว่ามาแบบทุกคนที่ทำจมูกถามหมดโดนว่าไปเสียงกันแกจะรอให้มันเน่าก่อนเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะแกะตามกำหนดที่เขาบอกให้แกะแต่แกะอย่างใจเย็นที่สุดแล้วพอแกะออกมาบางคนจะมีคราบดำๆตรงปลายจมูกตรงนี้ตรงช่วงรูจมูกไม่ต้องไปแกะมันไม่ต้องไปแกะมันออกมาเป็นสะเก็ดอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปเองตอนตัดไหมนะคะนั่นคือประสบการณ์ตรงเพราะเมย์ไปแกะแล้วมันเป็นแผลค่ะจนถึงทุกวันนี้มันเป็นแผลเลยนะมันเป็นแผลเหมือนเนื้อขาดไปเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะตัดไหมทุกอย่างจะดีขึ้นเองก่อนจะไปนะคะเดี๋ยวให้ดูทรงจมูกก่อนนะคะว่าณตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะของเมย์ณวันที่ถ่ายคลิปนะคะก็คือเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเมย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะที่สนใจเกี่ยวกับการทำจมูกอยู่หรือทำจมูกอยู่แล้ววิตกกังวลนะคะก็อยากให้วิดีโอนี้นะคะเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามชมกับคลิปต่อๆไป นะคะที่เมย์จะมาพูดถึงขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะ การทำจมูกแล้วก็รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะสำหรับเมย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญนะคะเพื่อนคนไหนเนี่ยสนใจจะทำจมูกอยู่ก็แท็กเขาเลยค่ะหรือเพื่อนคนไหนทำอยู่แล้ววิตกกังวลก็สามารถแท็กมาได้เลย หรือจะมาพูดคุยกันได้นะคะใต้คอมเมนต์หรือจะทักแชทมาปรึกษาเมย์ได้ที่ Facebook Fanpage MAYNESSA ขีดบล็อกก็ได้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าสวัสดีค่ะ